<laughs> นี่ครับ แม่กระสูงเมตร30
บวกค่ะ
30บวก35บวกนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับลำตัวแม่ นี่ครับเหลือสองตัวสุดท้ายนี่มั้งครับ
แม่นค่ะ
อ๋อนี่ครับเครื่องดำดีเนาะ
ค่ะ
ครับเครื่องดำดีพ่วงหางยาวนี่ครับสดดีครับลูกสาวก็ได้แม่ก็สดดีนี่ครับพ่วงหางช่วงท้ายนี่ครับ เอานี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม
061
061
064
064
8492ค่ะ
8492อำเภอ
ยางชุมน้อยค่ะ
ยางชุมน้อยนะครับหน้าตาแม่สดดี นะครับ
ลูกแหลก
งัวลูกแรกนะครับสดๆเลย มากพอได้ก็จังไปใส่เอานะครับไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อไป นะครับเอาขาแข็งดี นะครับทุกตัวเลยเอามันๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับบรรยากาศ รอบเก็บตกนี่ครับ แม่ลูกเล่ตัวผู้พ่อลูกเพิ่น นี่ครับลูกนอนอยู่หันครับขาวๆนั่นแหละลูกตัวผู้นี่ครับอันนี้แม่เพิ่นอยู่ทางพี่นี่ครับหันหน้าพี่แม่ นี่ครับแม่ขาวยาวๆแน่นี่แหละนี่ครับ แม่ลูกคู่นี่หลายปานใดล่ะพ่อ
58
58นะครับสายเล่เฮา เขาคือเป็นแต่โหดแท้ นี่ครับ นี่ครับ เขาว่ามันเขากวางนี่ครับแม่ลูกเล่นี่ครับ คู่นี่58นะครับถ่ายแม่เพิ่นงวดติดกันอาจสิถ่ายบ่ละเอียดถนัดปานใดนี่ครับเต้านมแม่เพิ่นนี่ครับ แม่ก็สูงประมาณเมตร 35นะครับลูกไส้นอนอยู่หันหน้าแห้งลูกไส้เพิ่น คู่นี่นี่ครับเหลือคู่เดียวสุดท้าย นี่ครับแม่ลูก ลูกเล่ หน้าตาแม่สดดีหน้ามันกว้างเพิ่นว่า <laughs> กับวงเขา58ใหญ่ยาว นี่ครับ ล่ำโตแม่เพิ่น ฝากเบอร์โทรไว้แน่พ่อมีบ่ครับ บ่มีเนาะพ่อเนาะ ไม่มีเบอร์โทรนี่ครับ อำเภอใดล่ะพ่ออยู่อำเภอใดครับ อ๋ออยู่อุทุมพรเท่านี้แหละครับ58นะครับลูกไส้นอนอยู่พุ่น เอามันครับผมครับเดี๋ยวเดินต่อ เอาไผถามหานะครับไผอยากได้แม่เสือ ท้องอยู่บ่ครับ
เพิ่นก็ว่า ท้องมาอยู่ได้ล่ะครับบ่ฮู้กัน
จังไปตรวจเอาเนาะคันอยากได้แต่ว่าท้องโยดแล้วล่ะจังมันท้อง
ครับ
จังไหน
24,000
24,000 บาท
ต่อรองได้
นี่ครับ24,000ต่อรองได้ครับแม่เสือ นี่ครับเพื่อมีผู้ใดสนใจนี่ครับ24,000 บาทเหลือตัวเดียวสุดท้ายนี่ครับ
ครับผม
แม่เสือนี่ครับสูงกับประมาณเมตร 20นะครับแม่เสือ24,000 บาท เพิ่นว่าท้องอยู่แต่ว่าจังมาตรวจเอานี่ครับท้องโยดแล้วจะมันท้องจะเดือนบ่ครับเพิ่นว่า
มัน4-5 เดือนแล้วบ่
ประมาณ 4-5 เดือนนะครับจังมาตรวจเบิ่งนี่ครับแม่เสือ24,000ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ
085
085
024
024
6906
6906
ครับ
ตัวขาวแม่นบ่ครับ
เขา
ของพ่อเรานี่ครับตัวนี้แม่เสือ24,000นี่ครับ ตัวนี้พ่อนะครับเดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อน นะครับนี่แม่เสือ เอาเสือไปเลี้ยงนะครับ <laughs> นี่ครับ แม่เสือ ใจเย็นได้หลายแม่เสือ แม่เสือก็มีเนาะโอ้ เอาเสือโคร่งเขามาเลี้ยง <laughs> นี่ครับไล่คือเสือเบิดโตเลย นี่ครับแม่เสือ ของแปลกๆ แม่เสือโคร่งนี่ครับใครอยากได้เอาไปเลี้ยง24,000โอ้ แม่ลูกบ่พ่อ
ครับ
ไลฟ์ไหนพ่อคู่นี่
โอ้ยเขาซื้อมา30,000
30,000ขายต่อไลฟ์ในระบาดนี่
ว่าจะขายต่อ34
34ห้องไว้ นี่ครับขั้นไหนเลย30,000ขึ้นไปกัน พอแบ่งได้อยู่ เพราะฉะนั้นเป็นลูกตัวแม่อย่างดีเนาะพ่อเนาะ
ตัวแม่ตัว
นี่ครับลูกแม่อย่างดีลูกแม่อีละอีละสาวสวย นี่ครับลูกแม่อีละ
ตัวท้ายได้เราก็บ่หูเบอร์ข่อยคือเก่า
ครับผม <laughs> ทายได้ซื้อไฟฝากพี่ฝากน้องนะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นบ่มีโทรศัพท์นี่ครับ เพิ่นบ่ได้ใส่โทรศัพท์อันนี้ทายฝากพี่ฝากน้องซื้อๆนี่ครับว่าราคาซ้ำนี่คือประมาณ30,000คู่นี่30,000กว่าบาทนะครับ 31,000 32,000นี่ก็พอขายได้อยู่ นี่ครับลูกแม่อีละ ลูกแม่ ตัวแม่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดีโอ้ยลูกบักงามนึง
งามแฮง
นี่ครับลูกงามดีมันก็พ่อเลี้ยงกันเด้ <laughs> ใช่ก็จะไปซื้องัวสาวตัวเดียวอยู่พอดี
โอ้ยงัวสาว3
นี่ครับ
ปีก็บ่ได้
3 ปีก็ว่าได้ อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่น้อยลูกมันก็เป็นสาวอะไรยักหน่อย นี่ครับ34ห้องไว้นี่ครับ เอานี่ละสายไทยๆเฮานี่ครับวงเขากระเทดี นี่ครับ งัวไทยกินง่ายเลี้ยงง่ายพอแล้วปะนี่ครับเครื่องดำดีพ่วงหางกันยาว นี่ครับลำโตต้นโตเพิ่นนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์บ่มีที่พ่อ
บ่
เบอร์โทรศัพท์บ่มี
มีอยู่จำบ่ได้
มีอยู่จำบ่ได้อยู่อำเภอใดล่ะพ่อ
อยู่กันทะลัก
กันทรารักษ์นี่ครับแม่ลูก
อยู่ตลาดงัวกันทะลัก
ตลาดงัวกันทะลักนี่ครับมืออื่นเนาะพ่อเนาะ
อื่น
ใครอยากได้ก็ไปเอาอยู่หัน
ครับ
นี่ครับแม่ลูกคู่นี่ นี่ครับมืออื่นพ่อเราไปกันทะลัก ไปแบ่งเอา นี่ครับเอา34,000ห้องไว้ ครับจะได้กับไปเบิ่งเอาไปต่อรองเอามันครับพ่อ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับผม จับได้บายได้จึงเอาไปเลี้ยงกันนะนี่ครับ
งัวผมซื้ออยู่บ้านมัด งัวมันมัด
จับได้บายได้
รถอยู่ไหน
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปหยังเอาไปส่งน้อง
จบการขายเรียบร้อยหลายไหนแล้วครับนี่ หลายไหนครับ
25,000ครับ
25,000 บาท ครับแม่สาวหน่อย
สาวหน่อย
โอ้นี่ครับ อันนี้เจ้าของเก่า
แม่น
นี่ครับผู้นี้เจ้าของเก่าเพิ่นนี่ครับผู้นี้เจ้าของใหม่บ่พ่อ
ของใหม่
นี่ครับผู้นี้เจ้าของใหม่ไปลงอำเภอใดพ่อ
เพื่อพ้นท้องเลย
อำเภอโพนทอง101ห้วยมาได้ซื้อไก่ตัวนี้ อ๋อ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าซื้อไปผู้เฒ่าเลี้ยง
ผู้เฒ่า
ครับ
ต้นกล้า
จังมาคือมาซื้อไก่เดี๋ยวจะพอมา
ผู้เฒ่าคนโทรมา
ครับผม นี่ครับ25,000ครับตัวนี้ไปลง101แต่ว่ามาซื้ออยู่สมปอยโอ้นี่ครับเดินทางไกลแห้งเลยนี่ เอามันครับพ่อครับแม่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมนี่ครับโอ้ มาไกลตัวนี้ มันอยากขายแล้วครับนี่ครับเอาเบิ้งแม่สาวหน่อยก่อนร้านนี้ครับแม่สาวหน่อยเฮา
15,500
ฟังบ่ผิดครับ15,500
แม่น
ตัวแม่เด้อครับบ่แม่นตัวผู้นี่ครับ
แม่สาว
15,500นี่ครับ ไปเบิ่งถ่ายก่อน
บ่ดื้อดอกจับได้เชื่องเชื่อง
นี่ครับ หันหน้าพี่ละนี่ครับแม่สาวหน่อยสาวไทยเฮา15,500นี่ครับ
ครับ
ตัวใหญ่แล้วครับ
ตัวใหญ่ห้อง33,000ครับ
33นี่ครับ
ครับ
เพื่อมีผู้ใดสนใจเอาต้นคือดีดดิ้นเลย
ครับ
<laughs> ครับตัวนี้33,000นะครับลำโตเพิ่น ครับท้ายสูงประมาณเมตร
โอ้
20เท่าไหร่
104อยู่บ่ประมาณ135บวกพุ่น
135นะครับเบื้องต้น นะครับลำโตหน้าตา เพื่อมีผู้ใดมักนะครับต่อรองเอา
มาเลี้ยง
ไปเลี้ยงก็ได้
ทับแล้วมันทับแล้ว
ทับเรียบร้อยแล้ว นะครับเสียวไปเลี้ยงแล้วไปขุนก็ได้นะครับ
เล่เล่เออจังว่าบ่บามันทับแล้ว
สายเล่ แต่ว่าตอนทับเอาบามันทับ
บามันครับ
นี่ครับนี่ครับ
33,500
33,500
คุยได้ต่อได้
นี่ครับ 33,500แล้วก็15,000ครับ
ครับ
ตัวแม่หนึ่ง แม่ใหญ่หนึ่งนี่ครับแม่สาวหน่อยหนึ่ง
ครับผม พ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงนี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไปอีกนะครับ
ครับผม 084
084
70
70
52
52
663
663
ครับผม
นี่ครับอำเภอ
ห้วยทับทัน
ห้วยทับทันนี่ครับ
ครับผม
เอานี่ครับสายเหล่เฮาก็มี
ได้เลย
นี่ครับเอาไปเลี้ยงไปขุน
ครับผม
นี่ครับแต่ผู้มักเอา นี่ครับไปพัฒนาต่อเอามันครับผม
ครับ ตื่น
สายดื้อเขามาในตลาดอีกแล้วนี่ครับสายดื้อนี่ว่าแม่นเมาเหล้าขาวตัวนี้ <laughs> นี่ครับสายดื้อเฮา เดินหนาอีลาเดินหนา
บ่เดินพัดละ
คัดแล้วนี่ครับ สายดื้อเฮา แม่สาวอย่างดีตัวนี้
อืม
บ่ค่อยได้เข้าตลาดบ่ได้จังได
แม่นแม่นอาจจะประมาณนั้นล่ะอาจจะสนจักหน่อย
บ่ค่อยได้มาโดน แม่สาวน้อยนี่ครับสายดื้อ เอานี่ครับสำหรับท่านที่ตามหางัวไปขุนนี่ครับ
โค้งโค้ง
โค้งใหญ่ๆนี่ครับตัวนี้ร้านไหนล่ะพ่อ
18,500ห้อง
ฟังบ่ผิดครับ18,500
ก็
ห้องไว้นี่ครับ
ห้องไว้ครับ
แม่ใหญ่ๆตัวนี้นะพ่อเนาะ 18,000
ครับอันนี้15,000
ตัวนี้15,000นี่ครับตัวแม่คือกัน นี่ครับ15,000สูงเมตร25นี่ครับตัวนี้ตัวแม่คือกันโครงสร้างดีตัว18,000ตัวนี้ครับใหญ่ สูงเมตร35นี่ครับสองแม่นี่นี่ครับเหลือสองตัวสุดท้าย โอ้นี่ครับไปตามหางัวไปขุนไปเลี้ยงนี่ครับ พอขุนแห้งนี่ครับอัดยาไทยพยาธิเข้าไปยาบำรุงเข้าไป นี่ครับเอาไปขุน เอามีเบอร์ติดต่อป่ะพ่อ
มีครับ
ฝากไว้นะครับ
098
098
0578
0578
236
236
ครับ
นี่ครับอำเภอ
ขุขันธ์ครับอยู่ขุขันธ์
ขุขันธ์นี่ครับ เหลือสองแม่สุดท้ายนี่ครับ นี่ใครมักงอกโค้งเฮา นี่ครับโอ้นี่ครับ แบบเอาแน่นี่ละไปเลี้ยงไปขุนมันจังอ้วนขึ้นกว่าเก่า
แม่นอยู่
<laughs> ถ้าเอางัวอ้วนไปขุนแล้วมันบ่อ้วน
อันนี้เอาไปเลี้ยงมาเกิน2
<laughs> เอาใจจอย
เดือนเนาะ
ไปเลี้ยงมาเกิน2 เดือนขึ้นเต็มมายะ
เอาพ่อบัตรมาแล้วครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ละสายขุนสายโค้งเฮาของแท้เลย 18,000 กับ 15,000ครับตัวคุณนี่ครับ นี่ละ
ลดได้อีก
ลดได้อีกนะครับลดได้อีกนะครับ
โปกาละมัน
บวกค่าน้ำมันนิดหน่อย <laughs> ลดได้อีกนะครับเอามันๆครับผม ครับ อันนี้เป็นวัวเนื้อนะครับ 28,500นะครับ เบอร์โทรเดียวกันครับกับเมื่อกี้นะครับ 28,000สูงกับว่านเมตร35กันนะครับวัวเนื้อ 28,500นะครับตัวนี้คุ้นมาเรียบร้อยแล้วเต็มแล้วนะครับตัวนี้ ของพ่อเมื่อกี้แล้วครับนี่ครับ นี่ครับ 28,000เอานี่แหละครับ เอาเบิ้งโค้มแม่ลูกก่อนไผถามหาแม่ลูกเอาไปเลี้ยงคู่นี้หลายไหมครับแม่ลูกเฮา
25,000
ฮะฟังบ่ผิดเลย
25,000
25,000 บาท แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ 25,000แม่สูงเมตร 15นะครับตัวนี้ แม่ลูกลูกตัวผู้ 25,000 บาท โอ้ของแท้เลย ถือที่สุดในตลาดแล้วมั้งนี่แม่ลูก <laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ 25,000ครับฟังบ่ผิดนะครับ กำลังดูดกันอยู่เลยนี่ครับ ดูดเลยบักลาดูดเลย นี่ครับหน้าตาแม่เพิ่น ต่อรองได้อีก
ได้
ต่อรองได้อีก 25,000นี่ต่อรองได้อีกครับสองหัวใจนี่ครับแม่ลูก ปานนี้สายผูเขาเหรอครับสายขุน
เอา6,000 16,000
16,000 บาทนี่ครับตัวนี้สายขุนเนาะ นะครับสูงกับประมาณเมตร 20นะครับบ่เกินนี่แน่นอนนะครับสายขุน 16,000 บาทนะครับ กำลังรอเลยนะครับหน้าตาเพิ่นเนี่ยยิ้มมากละนะครับ หน้าคุ้นแห้งครับแต่ละตัวต่อรองได้อีก พวกนี้แหละครับ
ฮะ
ตัวเถิกเล่นี่
ลดได้เอา2
20,000พอดี นะครับเถิกเล่นี่ 20,000นะครับหน้าตา เถิกเล่ตัวนั้นก็แม่นกันบ่ครับ ตัวใหญ่หลายไหมนะครับ
33ตัวนั้นครับ
33นะครับตัวหน้าหนานี่ นะครับ 33,000 บาทนะครับถ่ายสูงเมตร 25ครับแต่ละตัวครับตัวนี้ โอ้นะครับ 25,000แม่ลูกนะครับสายเหล่เฮานะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไปอีกนะครับผม
084
084
962
962
3563
3563
ของหนุ่มเมืองสร้าง
หนุ่มเมืองช้างนะครับเอามันครับผม
ครับ
นะครับโอ้ของดีราคาถือก็มี 25,000ต่อรองเอานะครับ สุดยอดเลย
เหลือแต่ลูกมันครับ
เหลือแต่ลูก
ครับ
หลายนะครับลูกเพิ่น
31,000ครับ
31,000 บาทนะครับแม่สาวน้อยนะครับเหลือแต่ลูกสาว 31,000 บาทนะครับแม่นี่ เครื่องดำดีพ่วงหางก็ดีนะครับถ่ายสูงเมตร 20นะครับตัวนี้ หน่อยคือโทรมาไว้เถอะ <laughs> นี่ครับ นี่ครับหน้าตาหนาวีหลายนะครับย่นดีนี่ครับเหลือแต่ลูกสาวตัวเดียวนะครับเนาะ
ครับตัวเดียว
เหลือแม่เดียว 31นี่ครับต่อรองได้นี่ครับฝากเบอร์ติดต่อไปอีกนะครับ
31 087
087
958
958
2300
2300นี่ครับ31,000 บาท ช่วงนี้เป็นยังไงครับเหตุการณ์เท่า การค้าการขายเป็นยังไงเนาะ
พ่อได้อยู่ครับ
พอได้เลี่ยมอยู่วะดิ
ครับผม
เอามันครับผม
ครับ
ครับผมนี่ครับ เอานี่ครับทายให้พอแล้ว เหลือแม่สุดท้ายแม่เล่ นี่ครับแม่สาวเล่ป่ะพ่อ
เออสาวเลย
นี่ครับแม่นี่หลายไม่ได้แล้วพ่อ
24,000
24,000 บาทนะครับ แม่สาวเล่นะครับใครตามหาเล่อยู่ นี่ครับ หน้าตาเพิ่นแม่สาวเล่ ท้ายสูงประมาณ1.20 เมตรบวกครับตัวนี้นี่ครับลำตัวช่วงท้ายนะครับเอา แม่เล่ท้ายพอแล้ว นี่ครับหลอดทิศทางเลยนะครับ ครับต้นโตช่วงท้ายเพิ่นนะครับ ฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
085
085
097
097
6286
6286อำเภอ
น้ำเกี้ยงครับ
น้ำเกลี้ยงครับผมเอามันครับพ่อกับ24,000กับนาเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง สายเหล่เฮ้านี่ครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันเพียงส่วนนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือสตรีมสดใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ